เอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คือวันนี้นะครับอยู่ๆก็มีภาพหลุดจากเกม Resident Evil ภาคที่ 9 ออกมาในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับผม ซึ่งก็ฟังหูไว้หูนะครับ ไม่มีการยืนยันว่ามันเป็นภาพจากเกมจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามีมือดีปล่อยออกมา ถ้าถามผมนะ ผมว่ารูปเนี่ยรูปจริงเว้ย เพราะว่าหลาย ๆ อย่างนะ ในรูปในนี้กับในตัวอย่างอ่ะมัน match กันเลยครับเดี๋ยวเราค่อย ๆ พูดกันไปทีละรูปก็แล้วกันนะครับผมมาดูรูปแรกกันก่อน รูปแรกนะครับ เราจะเห็นว่าเกรซเนี่ยเหมือนจะเข้าไปในบ้านร้างอะไรสักอย่างนะครับ กับไฟแช็กหนึ่งอันในมือ ถ้าให้เดานะน่าจะเป็นโรงแรมเรนวูดที่เกรซจะต้องไปลงพื้นที่สืบสวนในตัวอย่างนะครับ มันบอกว่าให้เกรซไปสืบสวนน่าจะเป็นที่นี่แหละ แล้วก็สภาพเธอนะครับ เต็มไปด้วยบาดแผลนะครับ ผ้าพันแผลเต็มตัวไปหมดเลย ซึ่งไอ้ผ้าพันแผลเนี่ยมันก็ดัน match กับในตัวอย่างนะครับ เห็นไหมตำแหน่งเดียวกันเลย พันด้านซ้ายแล้วก็ตรงแขนนะครับ จะต่างกันอย่างเดียวก็คือ ในรูปที่หลุดออกมาเกรซจะใส่นาฬิกาข้อมือด้านซ้ายนะครับ แต่ในตัวอย่างที่ถูกจับมัดอะเกรซไม่ได้ใส่นาฬิกา ซึ่งเป็นไปได้ว่านี่คือ ในรูปเนี่ยรูปที่หลุดเนี่ยเป็นเหตุการณ์ก่อนที่เกรซจะถูกจับนะครับ พอถูกจับปุ๊บก็เลยถูกถอดนาฬิกาออก ผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้เป็นไปได้ ส่วนรูปที่2นะครับเราจะเห็นว่าเหมือนเกรซเนี่ยจะตกใจอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่านางตกใจอะไร แต่ว่า ท่าทางเนี่ยชาวเน็ตแซวเหมือนว่านางจะโดนเสียบตูดยังไงอย่างนั้นเลย <laughs> ไอ้นี่ก็แซวเกิน รูปถัดมานะครับ เราจะเห็นว่าเกรซเนี่ยถือไฟแช็กหนึ่งอันในมือพร้อมกับเจอหนังสือปริศนาอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งมันเขียนว่า Mary Jones Shadow Ghost นะครับ ซึ่งผมไปหาข้อมูลมาแล้ว ไม่มีของจริงนะครับ หนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นแบบ หนังสือที่แต่งขึ้นมาในเกมนี่แหละ ตอนแรกกะจะไปหาข้อมูลไง ว่าหนังสือมันเกี่ยวกับอะไร หาไม่เจอนะครับผม รูปที่ 4 โอ้โห กลิ่นนี่ลอยมาเลย เป็นรูปที่เราจะได้เห็นกับซอมบี้ตัวใหญ่ยักษ์นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นซอมบี้ผู้หญิงคุณยายหรือเปล่าเนี่ย ใส่ชุดเหมือนคุณยายนะครับกำลังอ้าปากใส่เกรซอยู่ โอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับเนี่ย รูปถัดมารูปที่ 5 นะครับ เราจะเห็นว่ามีมือปริศนากำลังปาดกระจกอยู่ ซึ่งคาดว่ามือเนี่ยน่าจะเป็นมือของซอมบี้ตัวที่ห้อยหัวลงมาจากในตัวอย่างนะครับ ซึ่งก็มีทฤษฎีที่บอกว่าไอตัวเนี้ยอาจจะเป็นเรจิสลิกเกอร์นะครับลิกเกอร์ผู้หญิงที่เคยโผล่มาในภาค Outbreak มาก่อน ซึ่งเนื้อเรื่องภาคเนี่ยมันโยงกับภาค Outbreak ไง เขาก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรจิสลิกเกอร์แน่ๆเลย มีความเป็นไปได้สูงนะครับผม และรูปถัดๆมานะครับก็จะเป็นฉากบรรยากาศในเกมเป็นสถานที่ในเกมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสถานที่อ่ะโอ้โหตรงเป๊ะกับในตัวอย่างเลยครับเห็นไหมมันจะมีม้าตัวหนึ่งเหมือนในตัวอย่างเลยแล้วก็รอยแตกตรงพื้นนิดนึงแล้วก็นี่คล้ายๆเป็นห้องโรงพยาบาลอะไรสักอย่างนะครับก็ ตำแหน่งหลอดไฟโคมไฟประตูผ้าม่านตรงเป๊ะนะครับผมก็เลยคิดว่าไอ้นี่ไม่ใช่รูปแบบว่าถูกสร้างขึ้นมาหรอกไอ้นี่หลุดภาพหลุดจริงๆซึ่งหลุดจริงหรือเปล่าไม่รู้อาจจะจงใจปล่อย <laughs> ผมว่าจงใจปล่อยแน่เลยมันหลุดยังไงหลุดยังกับแคปมาจากหน้าจอ อ่ะแถมอีกอันนึงมีคนบอกว่าไอ้ซอมบี้ในตัวอย่างอ่ะก่อนที่จะขึ้นโลโก้เกมอ่ะเขาพบว่าเอ้ย มันอาจจะเป็น ไม่ใช่ซอมบี้กะโหลกกะลาทั่วไปนะครับเพราะว่ามันมีแบบเหมือนคนจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยนี่มันเป็นซอมบี้ผู้หญิงผมสีขาวนะเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นแม่ของเกรซเพราะว่าทรงผมคล้ายๆนะครับ แต่ว่าในความคิดผมนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นไอ้ซอมบี้คุณยายตัวใหญ่ตัวนี้นั่นแหละถามว่าทำไม ถ้าเทียบตำแหน่งฟันนะครับคือเหมือนกันเป๊ะเลยฟันล่างเห็นปะมันจะแบบว่าเอียงเหมือนกันในตำแหน่งเดียวกันด้วยผมว่าน่าจะใช่ไอ้ซอมบี้คุณยายนี่แหละ อ่ะทีนี้คาดว่าตัวอย่าง gameplay น่าจะปล่อยออกมาเร็วๆนี้ให้ชมกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะเอามาพูดเพิ่มเติมก็แล้วกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าถ้าชอบก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะรู้สึกคนดูไม่ค่อยมี <laughs> แล้วเจอกันจ้า